ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมจะพาพี่น้องครับมาติดตามเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผม ลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับ สำหรับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ ในงวดที่ผ่านมากันครับผม ครับ ผลของหวยลาวนะพี่น้อง วันศุกร์ที่ 30 มิถุนายน 2566 ลาวพัฒนา เลขที่ออก 581 835 ครับพี่น้อง สำหรับเลขล่างเนาะครับเนาะ ออก 18 ครับผม ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดโชคหมานเนาะครับเนาะ บ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ สำหรับพี่น้องครับผม ท่านใดที่ยังบ่ทันได้มีตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ในการเอาไปเลือกซื้อเลือกหาเลขลาวพัฒนาครับพี่น้อง ก็อย่าลืมครับผม เข้ามากันแล้วครับ ก็อยู่รอเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ครับ สำหรับท่านที่ครับผม ครับ เข้ามาแล้วเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่งมาเจอครับผม ครับ คลิปนี้เป็นครั้งแรก พี่น้องก็อย่าปล่อยโอกาสดีๆ ไปเนาะพี่น้องครับ พี่น้องกดติดตามเอาไว้เนาะครับเนาะ ครับ เพื่อท่านจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆ เนาะครับเนาะ ครับ กับเลขลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับ ซึ่งลาวพัฒนานะครับเนาะ ครับ ของบ่าวแหลมครับผม ครับ สำหรับช่องของบ่าวแหลมเลยจะมีครับผม ครับ มีหวยลาวเป็นของตัวเองที่คำนวณให้พี่น้อง FC เนาะครับเนาะ แต่ละงวดครับผม ครับ ในนามเนาะครับเนาะ เซียนป่าตาลครับผม ครับ ซึ่งเป็นตัวของบ่าวแหลมเองครับพี่น้อง ครับ ซึ่งตัวเลขของเซียนป่าตาลนี่ก็เข้าทุกงวดพี่น้องครับ ในสูตรนี่บ่เคยพลาดจักงวดพี่น้องครับ บนล่างบนล่างอยู่ตลอดครับผม บางงวดก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง บางงวดก็เข้าบนหรือล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วครับ อยากรู้ครับผม ครับ ลองย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเนาะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางครับผม ครับ งวดใดที่บ่เข้าเนาะพี่น้อง ในงวดต่อมาครับ จะเอาสูตรมาให้พี่น้องเบิ่งว่าครับ ตัวเลขครับผม เพียงแค่เฮาจับบ่ได้ซื่อๆ บางครั้งอยากให้มันน้อยตัว หรือว่ามีน้อยหางเนาะพี่น้อง เฮาก็จับมาเพียงครับผม สามหาง หกหางจั่งซี้ครับพี่น้อง มันก็หลุดไปครับผม แต่ว่าในสูตรครับพี่น้อง ส่วนใหญ่จะจับชุดเต็มเนาะครับเนาะ ก็คือเก้าตัวครับผม ครับ ซึ่งเก้าตัวนี่ ถ้าถามครับผม บ่าวแหลมถือว่าพอดีเนาะพี่น้อง ครับ สำหรับครับตัวเลขแนวทางครับผม ในการให้พี่น้องเอาไปเลือกซื้อเลือกหา เอาไปพิจารณากันเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามากันแล้วนะครับเนาะ ครับ พร้อมแล้วก็มาเบิ่งนะครับเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางครับผม ในงวดต่อไปเนาะพี่น้อง ก่อนไปเบิ่งครับผม เดี๋ยวบ่าวแหลมจะพาพี่น้องเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งครับผม ครับ งวดที่ผ่านมาครับผม สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนป่าตาลว่ามีตัวใดกันบ้างเนาะครับเนาะ ครับผม สำหรับครับผม ในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 30 ครับพี่น้อง ครับ เดือนมิถุนายน 66 ครับผม ลาวพัฒนาเซียนป่าตาลครับพี่น้อง ครับ สำหรับเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ของเซียนป่าตาล เด่นให้พี่น้องเลข 4 เนาะพี่น้องครับ เลข 4 นี่คือหลุดเลยที่พี่น้อง ครับ หลุดไปเลยครับ เพราะว่าบ่เข้า เพราะว่าเลขออก 835นะพี่น้องเนาะครับผมเลขล่างออก 18 ครับผมครับแต่ว่าตัวรองครับพี่น้องเลข5เข้าเต็มๆครับพี่น้องครับเลขบนนะพี่น้องเนาะครับ35ครับสำหรับเลขจับคู่ครับพี่น้องครับตัวเด่นให้พี่น้องก็มี 41 42 43นะครับเนาะ ในตัวเด่นบ่เข้าครับพี่น้องงวดนี้แต่ว่าตัวรองเข้าครับพี่น้อง35นะครับเนาะตัวกลับครับผมเพราะว่าเลขออก 53ให้53เลขออก35ครับพี่น้องครับขอประทานอภัยครับผมครับสำหรับเลขนะครับเนาะพี่น้องลองสังเกตเบิ่งครับผมครับโดยสถิติครับผมครับตั้งแต่คำนวณเลขคำนวณเบอร์มาเนาะพี่น้อง ครับถ้าสมมุติว่า35 53นะครับพี่น้องมาออกเลขล่าง เลข53นี่จะออกตัวตรงเลยพี่น้องครับจะเป็น53ตรงๆเลยครับผมครับ แต่ว่าเลขถ้ามันขึ้นบนเนาะพี่น้องครับพี่น้องจำไว้เลยว่ามันจะกลับทันทีครับพี่น้องจาก53จะเป็น35ทันทีครับผมครับนี่คือจุดสังเกตนะครับเนาะครับ สูตรนี้เดินมาได้ เกิน4ปี5ปีแล้วพี่น้องครับสูตรนี้ถือว่าเก่งครับผมครับสำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามาแล้วนะครับเนาะครับพร้อมแล้วก็มาเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผมกับลาวพัฒนาครับพี่น้องในงวดที่จะถึงนี้เลยครับผม ครับสำหรับลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะงวดที่จะถึงครับผม วันจันทร์ที่3 กรกฎาคม 2566ครับผม ครับ มื้อนี้จะพาไปเบิ่งเลขลาวนะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ตัวเลขแนวทางครับผมของเซียนป่าตาล ขออนุญาตขีดเส้นนิดนึงครับพี่น้อง ครับผม กลับมาเบิ่งในส่วนของเลขวิ่งกันก่อนนะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับงวดนี้ครับผมเซียนป่าตาลครับผมก็มีเลขวิ่งมาฝากพี่น้องครับซึ่งเลขวิ่งนี่ก็ครับผมการันตีได้พี่น้องครับ หลุดยากครับพี่น้อง ครับสำหรับเลขวิ่งครับผมให้มาเป็นบนล่างนะครับเนาะ บน ล่างครับผม วิ่งรูด ครับ บนล่างวิ่งรูด 2 กับ 3 ครับ เลขวิ่งให้มาเพียง 2 ตัวครับพี่น้องครับให้ 2 กับ 3 เนาะครับเนาะ ครับ เด่น 3 รอง 2 เนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับเลขวิ่งเลข 3 ครับพี่น้องครับ เน้นให้พี่น้องอีกนิดนึงนะครับเนาะครับ สำหรับสายวิ่งครับพี่น้องสามารถที่จะวิ่งได้ครับผม จริงๆนี่ครับไปบนไปล่างได้พี่น้องแต่ว่าโดยส่วนใหญ่นะครับเนาะครับเลขวิ่งครับพี่น้อง จะอยู่ตั้งแต่เลขล่างเด้อพี่น้องครับสำหรับเลข3นะครับเนาะเป็นอีกสูตรหนึ่งสูตรของเลขวิ่งเลยพี่น้องครับ เน้นล่างเด้อพี่น้องเด้อครับสำหรับเลข3ตัวเด่นให้ ครับเน้นล่างครับผมครับวิ่งบนกะครับกันทุนเนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับล่างนี่กะครับพี่น้องกับพิจารณาเบิ่งครับผมเพราะว่าเน้นให้ครับผมครับ มาเบิ่งในส่วนของเลขจับคู่นะครับเนาะ ครับสำหรับเลขจับคู่ก็มีมาทั้งหมดก็คือ 9 คู่ครับพี่น้องครับไปเบิ่งคู่แรกกันเลยครับผม16 17 18ครับพี่น้องครับพี่น้องหลายท่าน ครับเห็นคลิปแล้วก็จะ บอกว่าเลข18นี่เอามาให้อย่างน้องพี่น้องเนาะครับซึ่งมันออกไปแล้วในงวดที่ผ่านมาครับเลขลาวอีหยังก็เกิดขึ้นได้ครับพี่น้องครับ ไปใกล้ ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะก็มีงวดหนึ่งที่ออก36เนาะพี่น้องครับงวดต่อมาในสูตรก็มี36ก็เข้า36อีกคือเก่าครับพี่น้องครับซึ่งอีหยังก็เกิดขึ้นได้สำหรับลาวพัฒนาครับผมครับเมื่อเบิ่งในคู่ต่อไปเลยพี่น้อง26 27 28 36 37 38ครับผมครับ สำหรับตัวเลขจับคู่นะพี่น้องเนาะก็มีตัวเด่นๆให้พี่น้องครับผม ครับตัวเด่น ตัวเด่นๆที่เน้นให้พี่น้องเป็นพิเศษนะครับเนาะก็คือ36ครับผมครับสำหรับ ตัวเด่นอีกตัวก็คือ37นะพี่น้องเนาะครับ38ครับผมครับสำหรับตัวรองนะพี่น้องก็มี16 17 18 26 27 28 ครับผม ครับ เด่นทั้งหมดมี 3 คู่เด้อพี่น้องครับ แต่เด่นให้พี่น้องสุดๆ ก็คือ 36 ครับผม ครับ 36 นี่เน้นล่างเด้อพี่น้องครับ เน้นล่างครับ สำหรับสายจับคู่บ่ควรพลาดนะครับเนาะ ครับ เน้นสุดๆ ครับพี่น้อง ครับ เอาไปพิจารณากันเบิ่งครับผม ครับ สำหรับครับผมคลิปนี้ครับผม ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเบิ่งตัวเลขแนวทางครับผม ลาวพัฒนาครับผม ครับ ตัวเลขแนวทางของเซียนป่าตาลครับพี่น้อง ครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ก็เอามาฝากพี่น้องแล้วครับผม ครับ พี่น้องก็อย่าลืมครับผม แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ก่อนจากกันครับพี่น้อง ขออำนวยอวยพรพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนโชคหมานร่ำรวย ถูกหวยกันหมดทุกผู้ทุกคนในวันจันทร์ที่ 3 กรกฎาคม 2566 กับเลขลาวพัฒนาตัวเลขแนวทางของเซียนป่าตาลครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม บ่าวแหลมก็ต้องขอตัวลาพาจากพี่น้องไปก่อน เจอกันได้ใหม่นะครับเนาะ กับบ่าวแหลมในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม